ปรียบเทียบ DIME FCD กับ SGOV แบบไหนดีกว่ากัน และเจาะลึกพอร์ตอาจารย์ Shay ปี สองพันยี่สิบหก มีตัวไหนน่าสนใจ อาจารย์ Shay มองหุ้นเป็นยังไง และหุ้นดังกล่าวคือหุ้นตัวอะไรบ้าง วันนี้มาติดตามชมกันค่ะ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังเนื้อหานะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Profit Pioneer ยู เอส Stock ของเราด้วยนะคะ และไปดูเนื้อหากันเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราก็จะมาดูในส่วนของ DIME FCD กันก่อนนะคะ ซึ่งคลิปนี้ต้องบอกเลยว่าไม่ได้มีสปอนเซอร์นะคะ แต่ว่าเราเนี่ยได้มีการนำ DIME FCD นะคะ แล้วก็ SGOV เนี่ยมาเปรียบเทียบให้เห็นภาพที่ชัดเจนยิ่งขึ้น โดยอันดับแรกนะคะ เราจะไปดูที่ DIME FCD กันก่อนนะคะ DIME FCD เนี่ยเป็นเงินฝากเงินตราต่างประเทศนะคะ เป็นบัญชีเงินฝากต่างประเทศที่ให้ดอกเบี้ยสูงถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี จากธนาคารเกียรตินาคินนะคะ สามารถออมได้ตามใจเท่าไหร่ก็ได้ตรงนี้ไม่มีขั้นต่ำเลยค่ะ ซึ่งในส่วนของดอกเบี้ยสูงสุด ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนี้นะคะ เราจะคำนวณแบบเป็นรายวันกันเลย แล้วก็จะจ่ายดอกเบี้ยทุก หก เดือนนะคะ คือทุกวันที่ สามสิบ มิถุนายน และ สามสิบเอ็ด ธันวาคมค่ะ ซึ่งถ้าในส่วนของเงินฝากที่ไม่เกิน สามพัน ดอลลาร์นะคะ ก็จะได้อัตราดอกเบี้ยที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ส่วนที่เกิน สามพัน ดอลลาร์ แต่ว่าไม่ได้เกิน สามหมื่น ดอลลาร์ จะได้อัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะคะ และส่วนที่เกิน สามหมื่น ดอลลาร์เนี่ย จะได้ดอกเบี้ยอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อปีค่ะ ซึ่งถ้าเราอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ตรงนี้เนี่ยก็เป็นรายละเอียดที่สำคัญเช่นเดียวกัน ทุกคนสามารถไปกดที่คำว่ารายละเอียดเพิ่มเติมเปิดขึ้นมานะคะ DIME เนี่ยเขาก็จะให้ไฟล์ของ พี ดี เอฟ นะคะ มาให้ดูเลยนะคะ ว่ารายละเอียดต่างๆเนี่ยเป็นยังไงสามารถไปติดตามเพิ่มเติมจากรายละเอียดตรงนี้ได้เลยค่ะ ซึ่งต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าตรงนี้เนี่ยเราไม่ได้มีการแนะนำการเปิดพอร์ตหรือว่าการเทรดต่างๆนะคะ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอัตราการแลกเปลี่ยนเงิน การฝากเงินหรือว่าการเทรดเนี่ย ตรงนี้นะคะ เราก็ต้องพิจารณาก่อนการลงทุนอยู่แล้วนะคะ ซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าไม่ว่าจะเป็นอัตราการแลกเปลี่ยนเงินนะคะ เรื่องการฝากเงินหรือว่าการเทรดต่างๆนะคะ ช่องของเราเนี่ยไม่ได้มีการแนะนำการซื้อขายหรือว่าการเปิดบัญชีแต่อย่างใด ตรงนี้นะคะ ถ้าเผื่อว่าทุกคนเนี่ยได้เห็นข้อมูลก็สามารถนำไปประกอบการพิจารณาได้เลยค่ะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าบัญชีของ DIME FCD นะคะ สามารถฝากได้ประจำ โอนได้ตามใจไม่มีขั้นต่ำนะคะ สามารถทำธุรกรรมได้สะดวกนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องฝากประจำ สามารถเปิดบัญชีได้แบบไม่มีขั้นต่ำเลยนะคะ ฝากหรือว่าโอนเงินเนี่ยผ่านบัญชีของ DIME FCD ได้ง่ายๆเลย เพียงทำรายการแลกเงินระหว่างบัญชีของ DIME Save ปกติมาที่ DIME FCD ได้นะคะ และบัญชีเงินฝาก DIME FCD เนี่ยสามารถทำผ่านแอป DIME ได้โดยตรงเลยง่ายๆเลยนะคะะถ้าทุกคนอยากรู้วิธีการโอนเงินจาก DIME Save ไป DIME FCD ทำยังไงสามารถมากดที่คำว่าดูวิธีโอนและค่าธรรมเนียมที่นี่นะคะ สามารถมาศึกษาเพิ่มเติมได้ใน ดับเบิลยู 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 ดอท ดาม ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ค่ะ ซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่า DIME เนี่ยเขาก็มีค่อนข้างที่จะครบจบเลย ไม่ว่าจะเป็น บัญชีนะคะ เทรดหุ้นซื้อขายทองนะคะ หรือว่าออมเงินนะคะ ตรงนี้เนี่ยเป็นบัญชีเงินฝากตราต่างประเทศของ DIME FCD เนี่ยเป็นได้ทั้งบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ แล้วก็เป็นเงินพักสำหรับการลงทุนในหุ้นสหรัฐอเมริกา แล้วก็ทองคำนะคะ จะสามารถเทรดหุ้นนอก หรือว่าออมทอง หรือว่าออมเงินรับดอกเบี้ยสูงได้ในบัญชีเดียว ถ้าเผื่อว่าเรายังไม่ได้มีแผนที่จะใช้เงินไปเทรดเนี่ย เราก็สามารถมาพักเงินและได้ดอกเบี้ยจากบัญชีของ DIME FCD ง่ายๆค่ะ และนอกจากนี้เนี่ยเราก็ยังสามารถดูดอกเบี้ยสะสมแบบเรียลไทม์วันต่อวันได้เลยนะคะ เราจะเห็นเงินทำงานในทุกๆวันนะคะ ติดตามทุกการเติบโตของดอกเบี้ยนะคะ แล้วก็เริ่มสร้าง passive income ง่ายๆบนแอปพลิเคชันเดียวค่ะ ก็คือ Dime นั่นเอง เราได้รู้ไปแล้วนะคะว่าบัญชีของ Dime FCD เนี่ยมีข้อดีอะไรบ้าง ต่อไปนะคะ ออมจะพาจับมือเปิดบัญชีเลยนะคะ ง่ายๆตามภาพนี้ แค่ทุกคนนะคะ ดูคลิปนี้ก็จะสามารถนำเงินไปฝากไว้ที่ Dime FCD ได้อย่างง่ายเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันที่ขั้นตอนแรกกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราเนี่ยจะต้องมีบัญชีของ Dime Save กันก่อน ซึ่งวิธีการเปิดบัญชี Dime Save เนี่ยออมเนี่ยเคยทำคลิป Dime แยกไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวออมจะแปะลิงก์ไว้นะคะที่ใต้ description หรือว่าจะให้ทีมงานนะคะ ก็แปะลิงก์ไว้ที่ข้างบนนี้นะคะ สามารถคลิกไปดูวิดีโอที่เคยลงไว้ได้เลยนะคะ หลังจากที่เราเนี่ยฝากเงินไปที่ Dime Save แล้วเรียบร้อยนะคะ เขาจะอยู่ในฟังก์ชันที่ชื่อว่าเงินสดนะคะ แล้วเงินเราเนี่ยจะอยู่ในคำว่า Dime Save หลังจากนั้นนะคะ เราจะต้องปัดทางด้านซ้ายมือนะของ Dime เราเห็น Dime Save แล้วเราก็ต้องปัดซ้ายมือมาให้เราเจอที่คำว่าบัญชีของ Dime FCD นะคะ หลังจากเจอ Dime FCD แล้วให้เราเนี่ยคลิกที่คำว่าแลกเป็นเงิน ยู เอส ดี นะคะ หลังจากที่เราแลกเป็นเงิน ยู เอส ดี เนี่ยเขาก็จะให้เรากรอกว่าเราเนี่ยจะแลกเงินไทยจากกี่บาทไปเป็น ยู เอส ดี กี่บาท ซึ่งสิ่งที่สำคัญในหน้านี้นะคะ ให้ทุกคนนะคะดูว่าตอนนี้เนี่ยอัตราแลกเปลี่ยนเงินนะคะหนึ่งดอลลาร์เนี่ยอยู่ที่กี่บาทนะคะ ตรงนี้สำคัญ เพราะว่าอัตราการแลกเปลี่ยนเงินเนี่ยสามารถขึ้นลงได้ตลอดเวลาอยู่แล้วนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็จะทำให้เราเนี่ยได้กำไรหรือว่าขาดทุนจากค่าเงิน ยิ่งถ้าเรานะคะเอาเงินเข้าไปเยอะหรือว่าแลกเปลี่ยนเงินเยอะเนี่ยนะคะ เราก็จะได้กำไรหรือว่าขาดทุนจากอัตราการแลกเปลี่ยนเงินนะคะ ตรงนี้ก็ลองดูกันให้ดีนะคะว่าหนึ่งดอลลาร์ตอนนี้เป็นเท่าไหร่นะคะ หลังจากที่เรานะคะใส่จำนวนเงินบาทแล้วก็เพื่อที่จะแลกเป็นดอลลาร์เรียบร้อยแล้ว ให้เพื่อนๆนะคะ ก็กดไปที่คำว่าแลกเปลี่ยนสกุลเงินนะคะ ตามข้อหก หลังจากนั้นนะคะเขาก็จะขึ้นมาที่หน้าของยืนยันคำสั่ง ให้เรากดที่คำว่ายืนยันคำสั่งและชำระเงินตรงจุดสีเขียวได้เลย แค่นี้นะคะเราก็จะได้ย้ายบัญชีจาก Dime Save นะคะ มาที่ Dime FCD เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ โดยที่เป็นเงินดอลลาร์และถ้าสมมุติว่าถึงจุดที่เราเนี่ยอยากจะแลกเงินดอลลาร์กลับไปเป็นเงินบาทนะคะ ก็ให้เรากดที่ข้อที่แปด ก็คือที่คำว่าแลกเป็นเงินบาทนะคะ พอเรากดแลกเป็นเงินบาทแล้วเนี่ยก็เหมือนเดิมนะคะ สิ่งที่สำคัญก็คือให้เราไปดูว่าอัตราการแลกเปลี่ยนเงินตอนนี้เนี่ยหนึ่งดอลลาร์อยู่ที่เท่าไหร่เราขาดทุนหรือกำไรนะคะ และถ้าเราพอใจแล้วเนี่ยเราก็สามารถแลกจากเงินดอลลาร์ไปเป็นเงินบาทได้เลยนะคะ และเราก็กดที่คำว่า แลกเปลี่ยนสกุลเงิน แค่นี้นะคะ พอเราแลกเปลี่ยนสกุลเงินเสร็จแล้วเนี่ย เงินของเราเนี่ยก็จะกลับมาที่กระเป๋าของ Dime Safe อีกนะคะ เขาจะไม่ได้อยู่ที่ Dime FCD แล้ว เพราะว่าเราเนี่ยแลกจาก Dime FCD กลับเข้ามาเป็นเงินบาท ก็คือจะเข้ามาที่บัญชี Dime Safe เช่นเดิมค่ะ เอาล่ะเป็นยังไงบ้างคะ ออมเนี่ยพาไปเปิดบัญชี Dime FCD แบบเป็นขั้นตอน หนึ่ง สอง สาม สี่ ไปเลยนะคะ เท่านี้เนี่ยถ้าพี่ๆดูก็สามารถเอาเงินไปฝากไว้ที่บัญชีของ Dime FCD ได้ง่ายๆค่ะ และจากหัวข้อที่ออมพูดนะคะ ว่าเราเนี่ยจะมาเปรียบเทียบบัญชีของ Dime FCD กับ SGOV แล้ว SGOV เนี่ยมันคืออะไร ทำไมถึงเป็นที่นิยมนะคะ ต้องบอกว่า SGOV นะคะเขาก็เป็น อี ที เอฟ ที่ลงทุนในพันธบัตรรัฐบาลนะคะ ซึ่งมีอายุสั้นมากก็คือมีอายุเพียง ศูนย์ถึงสาม เดือน ทำให้ข้อดีนะคะก็คือมีความเสี่ยงที่ต่ำที่สุดในกลุ่มสินทรัพย์ของดอลลาร์ แล้วก็เหมาะสำหรับนักลงทุนที่ต้องการพักเงินสกุลดอลลาร์ระยะสั้นถึงกลาง และรับผลตอบแทนที่มั่นคงจากดอกเบี้ยของรัฐบาลนะคะ หลีกเลี่ยงความผันผวนของตลาดหุ้น นอกจากนี้ยังสามารถสร้างสภาพคล่องในพอร์ตการลงทุนได้ด้วย และด้วยความปลอดภัยสูงและสภาพคล่องดีนะคะ SGOV เนี่ยจึงกลายเป็นเครื่องมือยอดนิยมในการบริหารเงินทุนระหว่างประเทศอีกด้วย ซึ่งตรงนี้นะคะต้องบอกว่าการลงทุนก็มีความเสี่ยงเช่นเดียวกัน ทุกคนควรที่จะศึกษาก่อนการตัดสินใจลงทุนค่ะ และสิ่งที่สำคัญของ SGOV อีกหนึ่งอย่างนะคะ นั่นก็คือภาษีฝั่งสหรัฐค่ะ ภาษีปันผลของ SGOV นะคะกฎทั่วไปแล้วนะคะ หุ้นแล้วก็ อี ที เอฟ ของสหรัฐส่วนใหญ่เนี่ยจะต้องถูกหักภาษีณที่จ่าย สามสิบเปอร์เซ็นต์จากเงินปันผลเลยนะคะ ซึ่งความพิเศษของ SGOV นี้เนี่ยต้องบอกว่าดอกเบี้ยจาก SGOV จัดเป็น ยู เอส Treasury Interest Income นะคะ ตรงนี้เนี่ยเพราะว่าเป็นดอกเบี้ยจากพันธบัตรรัฐบาลทำให้นักลงทุนไทยเนี่ยไม่ต้องถูกหักภาษีณที่จ่ายจากฝั่งสหรัฐเหมือน อี ที เอฟ ทั่วไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตรงนี้เนี่ยเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ และข้อควรระวังก็คือต้องเช็คให้มั่นใจว่าแต่ละโบรกเกอร์เนี่ยรองรับการทำเรื่องคืนภาษีหรือไม่นะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะเราจะต้องเช็คให้แน่ใจว่าโบรกเกอร์ที่เราจะไปลงทุนเนี่ยเขาจะรับรองการทำเรื่องการคืนภาษีหรือไม่หักภาษีตั้งแต่ต้นหรือเปล่า ไม่เช่นนั้นนะคะ เราเนี่ยอาจจะต้องยื่นเรื่องภาษีเอง ซึ่งอาจจะมีความยุ่งยากมากกว่าเดิมค่ะ และจาก Facebook ของนักลงทุนท่านหนึ่งนะคะ ที่ได้มีการมาแชร์ในกลุ่มของชาวดอยคนดามเนี่ยทำไมในแอปเนี่ยเขาถึงเคยโดนหักภาษีไป ทั้งๆที่บอกไปว่า SGOV เนี่ยสำหรับชาวต่างชาตินะคะ จะโดนภาษี ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมคะ เนื่องจากในระหว่างปีนะคะ ระบบของบางโบรกเกอร์นะคะ รวมถึงดามด้วยเนี่ย อาจจะแสดงรายได้ของ SGOV เป็นแบบ Dividend ชั่วคราวนะคะ จึงมีการหักภาษีณที่จ่ายไว้ก่อน ซึ่งต่อมาเนี่ยก็ได้มีการทำ tax reallocation นะคะ ระบบเนี่ยก็ได้มีการ reverse การหักภาษีนะคะ เงินภาษีที่เคยโดนหักเนี่ยเขาก็จะคืนกลับเข้า ยู เอส ดี balance เช่นเดิมค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ ยู เอส ดี balance เนี่ยเพิ่มขึ้นเท่ากับภาษีที่โดนหักไปทั้งปี สอง พันยี่สิบสาม สรุปสั้นๆเลยนะคะ SGOV เนี่ยไม่ควรเสียภาษีของฝั่งสหรัฐอเมริกา ที่โดนหักไปเนี่ยก็เป็นเรื่องของระบบชั่วคราวเท่านั้น เมื่อมีการ tax reallocation เกิดขึ้นเนี่ยเงินก็จะถูกคืนเข้ามานะคะ การคืนภาษีนี้เนี่ยเกิดกับ อี ที เอฟ ที่รายได้เป็น ยู เอส Treasury Interest เท่านั้นนะคะ อย่าง SGOV เป็นต้นค่ะ ซึ่งเราได้เห็นไปแล้วนะคะว่า SGOV นะคะกับ DIME FCD เนี่ยมีข้อดีอะไร ต่อไปเราก็จะไปเปรียบเทียบทั้งสองตัวกันบ้างว่าเขาเนี่ยมีความเหมือนความต่าง หรือว่าตัวไหนดีกว่ากัน หรือเราเนี่ยเหมาะกับตัวไหนกว่ากันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูความต่างกันเลยนะคะสำหรับ DIME FCD นะคะเขานะคะก็จะอยู่ในเครือของธนาคารเกียรตินาคินนะคะ ดอกเบี้ยแบบขั้นบันไดสูงสุด ห้าเปอร์เซ็นต์ต่อปี สภาพคล่องสูงสามารถถอนได้ทันที เหมาะกับเงินก้อนเล็กจนถึงก้อนกลางนะคะ สามารถใช้สิทธิ์ยกเว้นภาษีได้ ในส่วนของ SGOV อี ที เอฟ กันบ้างนะคะ เขาเป็นกองทุนรวมพันธบัตรรัฐบาลของสหรัฐนะคะ ซึ่งอยู่ใน iShares ศูนย์ถึงสาม เดือนนะคะ เป็นในระยะสั้นเนาะ เป็นบอนด์ในระยะสั้น อัตราเงินปันผล สี่จุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ต่อปี และจ่ายปันผลแบบรายเดือน ไม่จำกัดวงเงิน และที่สำคัญความเสี่ยงต่ำมากค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะ ทั้งสองทางเลือกเนี่ยก็มีจุดแข็งที่แตกต่างกัน ซึ่งเรานะคะ การที่เราจะเลือกพิจารณาเนี่ยก็อาจจะดูจากขนาดเงินทุนแล้วก็วัตถุประสงค์ในการลงทุนของแต่ละบุคคล ซึ่งต่อไปนะคะ เราก็จะไปเจาะลึกรายละเอียดแต่ละตัว เพื่อให้ช่วยในการตัดสินใจได้ง่ายขึ้นค่ะ ซึ่งถ้าเรามาสรุปจุดเด่นของ DIME FCD นะคะ แล้วก็ข้อควรระวังเนี่ย จุดเด่นที่โดดเด่นของ DIME FCD ก็คือสภาพคล่องนะคะ ค่อนข้างสูง สามารถถอนหรือว่าแลกเปลี่ยนเงินได้ทันทีผ่านแอปได้เลยนะคะสองก็คือไม่มีขั้นต่ำนะคะ ฝากเงินถอนเงินแบบไม่มีขั้นต่ำได้เลยนะคะ ผู้เริ่มต้นลงทุนเนี่ยก็สามารถลงทุนจากเงินที่น้อยได้นะคะ และสามมีการจัดการที่ง่าย ด้วยระบบของแอปของ DIME เนี่ยที่ใช้งานง่ายนะคะ ก็สามารถตรวจสอบยอดแล้วก็ทำธุรกรรมได้เอง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ ส่วนข้อที่ควรระวังของ DIME FCD นะคะ ก็คือผลตอบแทนนะคะสำหรับเงินก้อนใหญ่นะคะ เนื่องจากส่วนที่เกินจาก สามหมื่น ดอลลาร์มานะคะ จะได้ดอกเบี้ยเพียงแค่ ศูนย์จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ทำให้ผลตอบแทนเฉลี่ยเนี่ยลดลงมาอย่างมากด้วยค่ะ และความเสี่ยงของคู่สัญญานะคะ ก็คือเงินฝาก ซึ่งเงินฝากต่างประเทศนะคะ ไม่ได้รับความคุ้มครองจากสถาบันคุ้มครองเงินฝาก ดี พี เอ นะคะ ถ้าหากว่าธนาคารล้มละลาย เงินตรงนี้ก็อาจจะสูญหายไปได้ค่ะ และในส่วนในเรื่องของประเด็นภาษีนะคะ แล้วก็ปัจจัยความคุ้มค่า ถ้าในส่วนของฝั่ง DIME FCD นะคะ เงินได้ในประเทศจะชัดเจนและเข้าใจง่ายนะคะ ส่วน SGOV อี ที เอฟ นะคะ เงินได้ต่างประเทศจะซับซ้อนกว่า และในเรื่องของภาษีหักหน้าที่จ่าย DIME FCD นะคะ ก็จะหักไปที่ สิบห้า ห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนภาษีของ SGOV นะคะ ตรงนี้เนี่ยเนื่องจากเป็นดอกเบี้ยจากพันธบัตรรัฐบาลนะคะทำให้นักลงทุนไทยเนี่ยจะไม่ถูกหักภาษีณที่จ่ายจากฝั่งสหรัฐค่ะ ส่วนข้อควรระวังก็คือต้องเช็คให้แน่ชัดว่าโบรกเกอร์เนี่ยมีการทำเรื่องคืนภาษีให้ตั้งแต่ต้น ไม่เช่นนั้นตรงนี้ก็อาจจะต้องทำเองนะคะ ส่วน DIME FCD นะคะ สิทธิพิเศษที่ยกเว้นภาษีก็คือ ถ้าหากดอกเบี้ยออมทรัพย์รวมทุกธนาคารไม่เกิน สองหมื่น บาทต่อปี จะได้รับการยกเว้นภาษีทั้งหมดค่ะ และในเรื่องของ SGOV อี ที เอฟ ของภาษีไทยนะคะ จะคิดตามมาตรฐานภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา ห้าถึงสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าหากนำเงินกลับเข้าไทยในภาษีปีเดียวกันค่ะ ซึ่งการวางแผนนะคะ เราก็ต้องวางแผนอย่างรอบคอบนะคะ และถ้าใครที่อยากศึกษาเรื่องภาษีแบบลึกกว่านี้ก็ควรที่จะมีที่ปรึกษาในเรื่องของภาษีอีกทีนึงค่ะในเรื่องของความเสี่ยงแล้วก็ต้นทุนที่ควรที่จะต้องระวังนะคะ ความเสี่ยงของเงินฝาก เอฟ ซี ดี DIME FCD เนี่ยก็คืออย่างที่บอกไปนะคะ DIME FCD เนี่ยไม่ได้มีการคุ้มครองจากสถาบันคุ้มครองเงินฝาก ซึ่งถ้าเผื่อว่าธนาคารเกิดประสบปัญหาล้มละลายหรืออะไรต่างๆ เงินตรงนี้ก็อาจจะสูญหายไปได้ทั้งหมดนะคะ ส่วนของ SGOV นะคะ อาจจะมีความปลอดภัยที่สูงกว่านะคะ แต่ก็มีความเสี่ยงอื่นด้วยนะคะ ก็คือก็คือความเสี่ยงจากระบบการซื้อขายหลักทรัพย์ แล้วก็ผู้ดูแลทรัพย์สินนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีความเสี่ยงในเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนเงินนะคะ ถ้าเงินบาทแข็งค่าขึ้นมานะคะ ความเสี่ยงอีกจุดหนึ่งนะคะ ก็คือในเรื่องของต้นทุนแลกเงินนะคะ ต้องบอกเลยว่าเป็นต้นทุนแฝงนะคะ ที่สำคัญด้วยก็คือทั้งสองทางเลือกนะคะต้องแลกเงินบาทนะคะ เป็นเงินดอลลาร์นะคะ และก็จะมีส่วนต่างของอัตราแลกเปลี่ยนนะคะ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ สำหรับการแลกไปกลับ ดังนั้นนะคะ ถ้าพักเงินในระยะที่สั้นกว่า สามถึงหก เดือน ดอกเบี้ยที่ได้นะคะ อาจจะไม่คุ้มกับค่าแลกเปลี่ยนเงินก็ได้ค่ะ และความเสี่ยงในเรื่องของระยะเวลาการลงทุนขั้นต่ำนะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะ ไม่เหมาะกับการลงทุนในระยะสั้น ถ้าต้องการความคุ้มค่ากับต้นทุนการแลกเปลี่ยนเงินเนี่ย ควรที่จะพักเงินไว้อย่างน้อย หก เดือนขึ้นไปนะคะ จึงจะได้รับผลตอบแทนที่เป็นบวกอย่างชัดเจน ถ้าหากต้องการสภาพคล่องในระยะสั้น ก็อาจจะมองเป็นทางเลือกอื่นไว้เสริมได้ค่ะ สรุปแล้วนะคะ เราเนี่ยควรที่จะเลือกให้เหมาะสมกับเป้าหมายแล้วก็วัตถุประสงค์ของเรา ถ้าเรานะคะมีเงินทุนขนาดเล็กถึงกลางนะคะ แล้วก็ต้องการสภาพคล่องสูง ต้องการหลีกเลี่ยงความซับซ้อนในเรื่องของด้านภาษีเนี่ย ก็ให้มองไปที่ DIME FCD นะคะ ส่วนถ้าใครที่มีเงินทุนขนาดใหญ่ต้องการผลตอบแทนสม่ำเสมอ แล้วก็ต้องการผู้ที่มีความรู้หรือว่าที่ปรึกษาภาษีเนี่ย ก็อาจจะมองไปที่ SGOV อี ที เอฟ นะคะ ซึ่งถ้าให้เลือกสองตัวนะคะ อาจจะไม่ได้มองว่าตัวไหนดีกว่า แต่ว่าอาจจะมองว่าตัวไหนเนี่ยเหมาะสมกับเรามากกว่าสำหรับสถานการณ์ตอนนี้นะคะ ซึ่งเราก็จะต้องพิจารณาจากทั้งเงินทุน ความสามารถในการบริหารภาษี แล้วก็ระยะเวลาการลงทุนนะคะ เลือกให้เหมาะที่สุดเพื่อที่จะเลือกทางที่ดีที่สุดนะคะ ที่จะให้ผลตอบแทนสำหรับเราค่ะ และนี่นะคะต้องบอกว่าเป็นแค่เนื้อหาส่วนแรกที่เรามาเปรียบเทียบ DIME FCD กับ SGOV อี ที เอฟ ซึ่งทั้งหมดที่พูดไปนะคะ ก็เป็นเรื่องของการรักษาเงินการพักเงินนะคะ ซึ่งควรที่จะศึกษาเพิ่มเติมติดตามความเสี่ยงทั้งเรื่องของค่าเงิน เพราะว่าเป็นเรื่องที่สำคัญในช่วงนี้นะคะ แล้วคำถามต่อไปล่ะ ถ้าเราพักเงินเสร็จแล้วปี สอง พันยี่สิบหก เราควรที่จะลงทุนตัวไหน แล้วมีธีมไหนบ้างที่น่าสนใจ หนึ่งในธีมที่น่าสนใจนั้นนะคะ ก็คือเป็นโพยหุ้นของอาจารย์ Shay ค่ะ และอาจารย์ Shay คือใครมีหุ้นที่น่าติดตามตัวไหน เราไปดูกันเลยค่ะ อาจารย์ Shay นะคะ หรือว่าเชโบลูนะคะ เขานะคะคือนักลงทุนสายเทคโนโลยี เอ ไอ และ commentator ในด้านของตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกา ที่มีอิทธิพลสูงบน X นะคะ หรือว่า Twitter นั่นเอง และก็ยังมีชื่อเสียงใน YouTube และ Podcast นะคะ โดยเฉพาะในกลุ่มของนักลงทุนที่ติดตามหุ้นทีม เอ ไอ Semiconductor Cloud และ Big Tech ค่ะ ซึ่งจากรูปภาพอ้างอิงนะคะ ที่เราได้ดูจากแพลตฟอร์มของ X นะคะ My Watch List สองพันยี่สิบหก ของอาจารย์เชหรือโค้ชเชเนี่ย ก็จะมีทั้งหมด สิบ ตัวดังนี้เลยนะคะ ก็คือ Google Hood เอ เอ็ม ดี หุ้น อาร์ม โอ อาร์ ซี แอล โอ เค แอล โอ Netflix แอล เอ็ม เอ็น ดี โอ เอส ซี อาร์ และ Now ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ ออมก็จะจับ สาม หุ้นนะคะ มาวิเคราะห์กัน ซึ่งหุ้นตัวแรกที่จะมาวิเคราะห์นะคะ นั่นก็คือหุ้น Alphabet หรือว่าตัว Google นั่นเองค่ะ ถ้าเราไปดูจากภาพรวมใหญ่ๆก่อนก็คือ Time Frame Week นะคะ หลังจากที่ Time Frame Week เนี่ยนะคะ เทรนแนวโน้มเนี่ยเป็นขาขึ้นมาอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ ปัจจุบันนะคะ ล่าสุดเนี่ย Week เนี่ยมีการที่เงินทุนเนี่ยเริ่มเป็นไหลออกก็คือใน Time Frame Week เนี่ยก็เป็นการพักตัวอยู่นะคะ ใน Time Frame Day นะคะ หลังจากที่พักตัวมาแล้วนะคะ ก็ประมาณอาทิตย์ที่แล้วเนี่ย Google เนี่ยมีการ rebound ขึ้นมานะคะ ตามเงินทุนที่ไหลเข้านะคะ window ที่สอง ช่องสีแดงตรงนี้เนี่ยหมายความว่าเงินทุนไหลเข้านะคะ ถ้าเงินทุนไหลเข้าเนี่ยจะดีแปลว่ามีพลังงานในระยะสั้น ส่วน window ที่สาม เป็น indicator ของรายใหญ่ สีแดงคือรายใหญ่นะคะ ตอนนี้รายใหญ่สะสมกันอยู่ที่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่เริ่มมีการ rebound ขึ้นมานะคะ แนวต้านเนี่ยจะเป็น high เดิมนะคะ high เดิมที่เคยทำไว้นะคะ ก็อยู่ที่ สามร้อยยี่สิบแปดจุดหกสอง ดอลลาร์นะคะ ตอนนี้เนี่ยมองว่า Time Frame Week เนี่ยเงินทุนไหลออก เพราะฉะนั้น Time Frame Day เนี่ยอาจจะเป็นการ rebound แล้วก็ออกข้างอยู่บ้างนะคะ ซึ่งถ้ามีพลังงานเงินทุนเข้ามานะคะ ในระยะสั้นเนี่ยมองว่าเป็นการ rebound แต่ในระยะกลางเนี่ยเป็นการพักตัวค่ะ แต่ถ้ามองภาพรวมแบบระยะยาวจริงๆแล้วนะคะ Google เนี่ยหุ้นใหญ่นะคะ เป็นหุ้นเจ็ดนางฟ้าหนึ่งตัว ตอนนี้นะคะใน Time Frame ที่ใหญ่เลยนะ ถ้าเราลองย่อดูเราก็จะเห็นว่า Homily Rainbow นะคะ ตรงนี้หลายๆสีทุกเส้นเนี่ยมีการชี้ขึ้นแปลว่าในภาพรวมใหญ่เลยเนี่ยนะคะ เขาเนี่ยยังเป็นหุ้นแข็งแกร่งหุ้นขาขึ้นหรือว่าหุ้น bullish stock นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะตัวที่สองนะคะก็คือหุ้น อาร์ม ค่ะสำหรับหุ้น อาร์ม นะคะ หุ้น อาร์ม ใน Time Frame Week นะคะ ก็มองว่าตอนนี้นะคะ หุ้น อาร์ม ใน Time Frame Week เนี่ย ถ้าเรามองจริงๆแล้วเนี่ยเขาเนี่ย sideway อยู่ในกรอบนะคะ sideway ในกรอบใหญ่เลยใน Time Frame Week นะคะ ที่สำคัญแล้วตอนนี้เนี่ยเงินทุนนะคะไหลออกอย่างต่อเนื่องใน Time Frame Week นะคะ เริ่มมีสีเขียวนะคะ สีเขียวคือคนติดดอยนะคะ pattern สีเก้าเนี่ยลงมาถึงเลขแปดแล้วเราติดตามว่าใน week เลขเก้าเนี่ย ถ้ามาถึงเลขเก้าแล้วเนี่ย มันจะมีโอกาสเด้งขึ้นกลับไปไหมนะคะ แต่ว่าภาพรวมใหญ่เนี่ยยัง sideway อยู่นะคะ ส่วน Time Frame Day นะคะ ราคาเนี่ยหลุดเส้น Homily Rainbow มาแล้ว อย่างเช่นตัว Google เมื่อกี้นะคะ เส้น Homily Rainbow เนี่ย เขาจะชี้ขึ้นถูกไหมคะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยเส้น Homily Rainbow เนี่ยเริ่มมีการออกข้างแล้วก็ชี้ลงแบบนี้นะคะ และราคาเนี่ยอยู่ต่ำกว่าเส้น Homily Rainbow เพราะฉะนั้นนะคะ นี่ก็คือเป็นสัญญาณที่ว่าเป็นหุ้นที่ราคาหลุดเส้น Rainbow แล้วนะคะ ริบบิ้นเป็นสีฟ้านะคะ ก็คือเป็นเทรนแนวโน้มขาลง ตอนนี้นะคะก็ยังมีพลังงานการขายมากกว่าซื้อนะคะ คนติดดอยนะคะยังมีอยู่เยอะ รายใหญ่ยังไม่มีนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครที่อยากเก็บในช่วงนี้เนี่ยก็มองว่ายังไม่ใช่โอกาสที่จะเก็บนะคะ เราก็มองว่าอาจจะต้องไปเจอจุดกลับตัวก่อนนะคะ ใครที่อยากเก็บเนี่ยไปรอดูจุดกลับตัวหรือว่าแนวรับอีกทีนึงนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยแรงขายยังมีมากกว่าแรงซื้ออยู่ ราคาอาจจะสามารถลงต่อได้อ่าถ้ามองว่าเป็นภาพรวมในระยะกลางเนี่ยก็ยังเป็นขาลงอยู่ ในระยะสั้นเราก็มาลุ้นว่าจะมีการ rebound อยู่ไหมนะคะ ตัวที่สามนะคะที่จะนำมาวิเคราะห์ในวันนี้นะคะ นั่นก็คือ Netflix ค่ะสำหรับหุ้น Netflix นะคะ ถ้าเราไปดูกันที่ Time Frame Week กันก่อนนะคะ Time Frame Week ของ Netflix นะคะ หลังจากที่ราคานะคะทำ all time high ไปนะคะ ในช่วงของเดือน หก นะคะ กลางเดือนหลังจากนั้นเนี่ยราคาก็ย่อตัวลงมาอย่างเดียวเลยนะคะ ย่อย่อย่อตัวลงมาจนราคาเนี่ย เปลี่ยนนะคะจากริบบิ้นสีแดงขาขึ้นนะคะ ในระยะกลางเนี่ยเปลี่ยนเป็นริบบิ้นสีฟ้าขาลงแล้วนะคะ และราคานะคะก็หลุด Homily Rainbow สีเหลืองจนลงมาแตะที่เส้น Homily Rainbow สีน้ำเงินคือในระยะกลาง ซึ่งตรงนี้นะคะ ราคาก็ยังสามารถยืนบนแนวรับของระยะกลางได้นะคะ เพราะฉะนั้นต้องรอดูว่าใน Time Frame Week ถ้าเงินทุนเนี่ยเริ่มเปลี่ยนเป็นไหลเข้านะคะ ราคาก็อาจจะมีการออกข้างตรงนี้ไปก่อนหรือ rebound ขึ้น ถ้าราคาไม่ได้หลุดเส้น Homily Rainbow สีน้ำเงินตรงนี้สามารถติดตามได้นะคะ แต่ถ้าหลุด Homily Rainbow สีน้ำเงินแล้วก็อาจจะมีโอกาสลงต่อนะคะ ส่วนใน Time Frame Day นะคะ ใน Time Frame Day เนี่ยเห็นไหมคะว่าพอราคาเนี่ยหลุดเส้น Homily Rainbow สีเหลืองในในระยะกลางของ Time Frame Week มาแล้วเนี่ย จุดนี้แหละเห็นไหมคะ ตั้งแต่ที่บอกว่าเดือน หก นะคะ ขึ้นมาทำ all time high นะ หลังจากนั้นนะ เดือน เจ็ด เนี่ย ราคานะคะก็ลงอย่างเดียวเลยนะคะ เป็นเทรนขาลงเลยนะคะ นี่ทำจุดต่ำใหม่ที่ต่ำลง ทำจุดสูงใหม่ที่ต่ำลง นี่คือ แนวโน้มขาลงนะคะ และปัจจุบันนะคะก็เป็นริบบิ้นสีฟ้าอ้วนๆอยู่นะคะ รายใหญ่ไม่มีเลยนะคะ มีคนติดดอยอยู่นะคะ เงินทุนไหลเข้านะคะ ในระยะสั้นเนี่ยเป็นการ rebound ขึ้นมาเล็กน้อย แต่ว่าพลังงานในการขึ้นเนี่ยยังถือว่าน้อยอยู่ เพราะว่าริบบิ้นนะคะ ตรงนี้เนี่ยริบบิ้นยังอ้วนๆอยู่ ให้มองอย่างนี้แล้วกันนะคะ ในระยะสั้นเนี่ยอาจจะเป็นการ rebound แต่ว่าเขายังมีต้านหรือว่าคนที่ติดดอยรอที่จะขายอยู่นะคะ นี่ยังมีเส้น rainbow เนี่ยชี้ลงขวางทางอยู่ค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นถ้าอยากที่จะมั่นใจว่าให้มันกลับตัวเป็นขาขึ้นแล้วก็มีแรงจริงๆเนี่ยจะต้องรอให้ราคาเนี่ยมายืนเหนือเส้น Homily Rainbow ถึงจะเป็นหุ้นแบบ bullish stock กลับมาเหมือนเดิมนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะอาจจะเป็นการแค่ rebound ในระยะสั้นๆ แต่ว่าระยะกลางยังเป็นขาลงอยู่ค่ะ ซึ่งเราก็ไม่รู้นะคะว่าโค้ชเชเนี่ยเขาได้รู้พื้นฐานหรือว่าวิเคราะห์กราฟแบบไหนนะคะ เขาถึงเก็บหุ้น สิบ ตัวนี้มานะคะ แต่ว่าช่องของเราเนี่ยก็จะเน้นดูกราฟนะคะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ดูข่าว ยี่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นถ้าเราเห็นโพยของอาจารย์ Shay แล้วนะคะ เราก็ต้องนำมาวิเคราะห์อีกทีนึงนะคะว่าเขาใช่จุดที่น่าเก็บหรือเปล่า และเป็นหุ้น bullish stock หรือเปล่า เพราะว่าปี สองพันยี่สิบหก นะคะ ก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยเก็บเฉพาะหุ้น bullish stock นะคะ แล้วก็ทำกำไรไปเยอะๆไปด้วยกันนะคะ และจากรูปนะคะ ออมก็ได้เปรียบเทียบหุ้นทั้ง สาม ตัวนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Google หุ้น อาร์ม แล้วก็ Netflix นะคะว่าเขาเนี่ยมีโอกาสมีความเสี่ยงและภาพรวมเป็นยังไงบ้าง สามารถศึกษาเพิ่มเติมจากรูปได้เลย และถ้าใครนะคะที่อยากจะได้ข้อมูลที่เจาะลึกมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็สามารถไปดูที่ Membership ของเราได้นะคะ อาจารย์ออยเนี่ยได้มีการทำข้อมูลแบบทั้งพื้นฐานแล้วก็วิเคราะห์กราฟแบบเจาะลึกไว้นะคะ เพียงเดือนละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ ต้องบอกว่าเราเนี่ยมีวิธีการสแกนหาหุ้น Bullish Stock แล้วก็มีคลาสของเทคนิคแบบเจาะลึกต่างๆเนี่ยมากกว่า หนึ่งร้อย คลิปนะคะ สามารถไปสมัครนะคะ แล้วก็ไปศึกษามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเราได้นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับความรู้ในวันนี้นะคะ เราได้รู้ว่า DIME FCD กับ SGOV อี ที เอฟ มีข้อดีอะไรบ้าง และมีวิธีการเปิดยังไง นอกจากนี้เรายังได้รู้พอร์ตของโค้ชเชว่ามีตัวอะไรบ้าง และคลิปหน้าถ้าอยากให้ออมวิเคราะห์หุ้นตัวไหนสามารถพิมพ์ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ออมต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย